สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันอังคารค่ะ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ปุ๊กตุ่นอีฟมาแล้วค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นกันนะคะที่ข่าวคราวของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่ตอนนี้ได้มีการกำหนดเขตนะคะในการปลูกพืชเศรษฐกิจ สิบสาม ชนิด พร้อมทั้งสั่งการไปยังกรมพัฒนาที่ดินให้ตรวจวิเคราะห์ดินเพื่อสร้างความเหมาะสมในระบบการผลิตด้านการเกษตรแต่ละสาขาเพื่อเชื่อม
เรานะคะได้รับเกียรติค่ะจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะท่านเกรียงศักดิ์หงโตนะคะท่านกรุณาตื่นเช้ามากๆเลยแล้ววันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆที่กำลังจะมีขึ้นนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านอธิบดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณปุ๊กคุณตุลคุณอีทและท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ
ค่ะ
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 ท่านคะวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะคะอาจจะอยากทราบนะคะว่ากิจกรรมที่ว่านี้งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะที่ทางกรมพัฒนาที่ดินนั้นจัดขึ้นเรามีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็อยากจะเรียนเกริ่นนิดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงสองเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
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 เพราะว่าทางกรมแม่ดินเองได้ดูแลศูนย์ศึกษาที่เป็นศูนย์หลักสองแห่งคือที่เขาหินซ้อนกับที่ พิกุลทองที่นราธิวาส
ค่ะ
และที่เขาชะงุ้มโพธารามนะฮะ ครับตอนนี้เราทุกปีเราก็จะจัด ในการเทิดพระเกียรติ ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วทุกปีเราจะเริ่มที่เขาหินซ้อนคือวันที่แปดเนี่ยเป็นวันสถาปนาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน เราก็ถึงวันที่สิบสองนะฮะ ก็พอดีปีนี้เราก็สลับทำไปทั้งสี่แห่งคือแห่งที่หนึ่งที่เราทำที่จังหวัดน่านเราเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
และที่เขาหินซ้อนช่วงแปดถึงสิบสอง ครับก็ที่โพธารามนี่ จังหวัดราชบุรีที่เขาชะงุ้มเราจะเริ่มวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ
ค่ะ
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 แล้วก็ไปเดือนต้นเดือนกันยาวันที่สอง สาม สี่ นะครับที่นราธิวาสที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะครับครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่หนึ่งเทิดพระเกียรติ
ค่ะ
กับล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ซึ่งเสียสละ ทั้งพระราชทรัพย์และพระวรกายที่อุทิศงานให้กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน มีแนวพระดำริต่างๆพระราชสวนีต่างๆเราได้ประมวลมาแล้วก็มีแบบจำลองแล้วก็พื้นที่จริงครับเราจะมีห้องเข้าชมแล้วก็จะมีรถลากพาท่านชมเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ก่อนเริ่มโครงการระหว่างที่ทำโครงการจนมาปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาที่ดิน เนื่องจากว่าใน ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรามีการเฉลิมฉลองกันมานะก็ทุกปีห้าธันวา เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ สมาพันธ์ดินนานาชาติ นะฮะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล นักวิทยาศาสตร์ทางดินเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งพระองค์แรกของโลกนะที่ได้รับ
ค่ะ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล ในเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรดิน
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ทาง เอฟ เอ โอ และ ยู เอ็น จะประกาศเป็นปีดินสากลและวันดินโลกในวันที่ห้าธันวา
ค่ะ
นะฮะซึ่งทุกปีเราได้เฉลิมฉลองกันทั้งปีในเรื่องของการทำกิจกรรมนะฮะ ครับอันนั้นก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหัวใจหลักอันที่สองนะครับที่อยากเน้นมากที่อยากให้พี่น้องเกษตรกร พี่น้อง หน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะฮะ แล้วก็หลานๆเรื่องนักศึกษา แล้วก็เยาวชน ทำยังไงที่จะปลูกฝังให้เขารักในการเกษตรเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม แต่แนวพระดำริของพระองค์ท่านมีอะไรเขาได้เข้ามาเรียนรู้และทำความเข้าใจ
ค่ะค่ะ ค่ะ ท่านอธิบดีคะ
นะฮะ
ท่านอธิบดีคะ
ครับ
สำหรับสองครั้งที่ผ่านมาน่าน เขาหินซ้อนผ่านพ้นไปเรียบร้อย ครั้งต่อไป
ค่ะ
ครับ
ราชบุรีเนี่ยค่ะ มีส่วนน่าสนใจมีไฮไลท์ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ
เออตรงนี้ที่ราชบุรีก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูดินลูกรังนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ท่านพลตำรวจโท พลตำรวจตรีในขณะนั้นทักปัทมสิงห์ท่านได้ทูลเกล้าถวายที่ดินแปลงนี้แล้วท่านก็ซื้อเพิ่มเติมอันนี้จะฟื้นฟูป่าให้ได้เห็นว่าป่าปลูกกับป่าที่ทิ้งให้ก็ฟื้นตัวเป็นอย่างไรแล้วก็พัฒนาดินลูกรังเพื่อมาใช้ประโยชน์ นะฮะซึ่งในขณะนี้ท่านเข้าไปก็จะเห็นเราจะมีที่ชมวีดิทัศน์แล้วก็พารถลากไปดูทุกจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะรวมไปถึงการให้ดินด้านต่างๆอันนั้นเป็นภาคนิทรรศการและภาคดูงาน แล้วก็ยังมีส่วนของงานบันเทิง ส่วนของเรื่องของการจำหน่ายสินค้า พื้นเมืองของจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
นะฮะ ครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านอธิบดีนะคะเชิญชวนให้เข้าร่วมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องในจังหวัดราชบุรีนะฮะรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงถ้าท่านมีเวลานะครับงานของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะก็จะมีกิจกรรมที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องจะได้รับชมแล้วก็ได้เข้าใจถึง แนวพระดำริที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ได้พระราชทานไว้ให้กับประสบนิกรชาวไทยและหน่วยราชการเพื่อปฏิบัติงานแทนพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะฮะสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตต่อไปนะครับ
ค่ะ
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 วันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบพระคุณค่
ครับสวัสดี
ค่ะ
ะ
ครับ
ท่านเกรียงศักดิ์หงโตนะคะอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้ค่ะ กับกิจกรรมดีๆ The Farmer เกมเกษตรกรวันนี้ความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยยาร่า บริษัทซาโกลประเทศไทยจำกัด เอาละค่ะ และในช่วงนี้ได้เวลาติดตามความเคลื่อนไหวของ The Farmer เกมเกษตรกรทั้งสองทีมแล้วเชียงรายบุรีรัมย์วันนี้เป็นอย่างไรบ้างไปชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกร สนับสนุนโดยโตโยต้าและกรมการข้าวหลังแก้ปัญหาสัญญาณจานทีวีให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อย ตกดึกเกรียงไกรก็กลับมาแก้ปัญหาให้กับแปลงนาของตัวเองด้วยการเร่งกำจัดหอยเชอรี่ในแปลงนาซึ่งตอนนี้คือช่วงเวลาที่มันกำลังออกหากินครับหอยเชอรี่ที่จับได้ในแต่ละวันเกรียงไกรจะนำมาใส่รวมกันไว้ในถังใบใหญ่ที่ใส่สารพอดอและกากน้ำตาลเอาไว้ก่อนหน้าเพื่อทำเป็นน้ำหมักชีวภาพใช้ในนาด้วยหอยเชอรี่เป็นสัตว์ที่มีโปรตีนสูงและมีแร่ธาตุหลายชนิดนั่นเอง
เนี่ยแหละมันมันกำลังวางไข่เลยครับเนี่ย ขึ้นมาวางไข่ เจอต้องจัดการเลยเก็บเลยเก็บแล้วลูดไข่ออกเลย แต่ถ้าเราเราเห็นนะครับว่าเราเราปล่อยมันติดอยู่บนต้นข้าวเนี่ยเดี๋ยวมันก็ฟักตัวออกมาก็เป็นปัญหาให้เราอีก เราต้องจัดการถ้าเจอนะ จัดการเก็บ
เช้าวันนี้สำเนาและสมจิตประจันบานสองสามีภรรยากำลังให้อาหารไก่ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะออกไปดูนาหลังจากที่เมื่อสองวันก่อนได้มีฝนตกลงมา ซึ่งในการเข้าแข่งขันเกมเกษตรกรเพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบครั้งนี้สมจิตตัดสินใจแบ่งที่นาออกเป็นสองส่วนและทดลองหว่านข้าวในช่วงเวลาที่ต่างกันเพื่อทดสอบดูว่าช่วงเวลาไหนจะเหมาะสมและให้ผลผลิตที่ดีกว่า
ก็ถ้าฝนทิ้งช่วงนี้ก็เปรียบเทียบไปแล้วนี่ ไอ้ที่หว่านพฤษภาช่วงพฤษภามันมีฝนตกเปอร์เซ็นต์จะดีกว่าเรือเยอะ แต่ช่วงที่เราหว่านตามวิชาการเดือนมิถุนาตอนที่ต้นแรกๆมันก็ดีมันก็วัชพืชมันก็ไม่ขึ้น แต่พอเจอแรงนี่มันก็ ทั้งวัชพืชทั้งข้าว
หากจะบอกว่าขาดน้ำก็เหมือนขาดใจ ก็ดูจะไม่ผิดอะไรกับผืนนาที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ แม้ได้หว่านในช่วงเวลาตรงตามหลักวิชาการ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถยืนต้นอยู่ได้
ต้องซ่อมไหมเนี่ย ต้องซ่อมไหมพ่อ
ก็ตอนนี้เราดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ ถ้ามันไม่ ถ้ามัน ไม่ตกยังไงก็ อาจจะต้องหาพันธุ์ข้าวใหม่เอามา หว่าน เพราะว่าเราทำนาปีมันครั้งหนึ่ง ถ้าช่วงนี้เราไม่ทำอะไรเลยมันก็ ต้องรอใหม่ปีหน้า
เอาละค่ะช่วงนี้หมดเวลาของคนไทยหัวใจเกษตรในวันนี้แล้วนะคะเราทั้งสามคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ปลูกข้าวอยู่ประมาณสามล้านไร่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปปลูกอ้อยนะครับประมาณสักสามแสนไร่นะครับในขณะที่นอกจากนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นปลูกพืชชนิดอื่นนะครับอย่างเช่นเรื่องของมันสำปะหลังนะครับหรือว่ามีโครงการอื่นที่จะทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการการปลูกข้าวโดยเฉพาะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งมีแผนที่จะ ทำเรื่องของข้าวภูเขาไฟนะซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษเฉพาะแล้วก็เป็นลักษณะของการปลูกข้าวหอมมะลิภูเขาไฟที่มีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของกลิ่นหอมแล้วก็ในเรื่องของคุณคุณค่าทางอาหารเกี่ยวกับเรื่องของแร่ธาตุต่างๆ